ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ ศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษวันนี้จะชวนคุณพ่อคุณแม่และก็ลูกๆนะคะ มาทำกิจกรรมยามว่างร่วมกันค่ะ วันนี้เราจะชวนมาสอนปลูกต้นแคคตัสจิ๋วสร้างรายได้ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่กำลังฮิตอินเทรนด์ในตอนนี้เลย คุณพ่อคุณแม่สามารถชวนลูกๆมาปลูกกัน แล้วก็ไปตั้งประดับตกแต่งที่บ้านกันนะคะ สวยงามเลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะค่ะ เมื่อทราบวัสดุอุปกรณ์กันแล้ว เราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะใช้ดินใบก้ามปูนะคะ เราจะตักดินใบก้ามปูประมาณสามส่วนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พีทมอสนะคะ พีทมอสเราจะใช้หนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็ตามด้วยเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์นะคะจะมีเอ่อเป็นส่วนผสมที่จะทำให้แคคตัสของเรามีความโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ดินจะมีความโปร่งมากกว่าปกตินะคะ ถ้าหากเราใส่เพอร์ไลท์เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดินทรายค่ะ ดินทรายต้องเป็นดินทรายที่ร่อนละเอียดนะคะ ไม่มีหินปะปนอยู่ ใส่เข้าไปหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ vermiculite ค่ะ vermiculite จะมีแร่ธาตุที่สำคัญต่อต้นแคคตัสนะคะ จะมีโพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียมค่ะ ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันจะค่อยๆปล่อยสารแร่ธาตุให้อาหารกับต้นไม้นะคะ ทีละนิดทีละนิดค่ะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งสุดท้ายก็คือหินภูเขาไฟค่ะ หินภูเขาไฟนะคะ จะมีความพรุนเป็นอย่างมากเลย ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เหมาะกับต้นแคคตัสเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปหนึ่งส่วน เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อ่า แล้วก็จะได้ดินแคคตัสเอาไว้ใช้เองแล้วค่ะ เป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำกระถางต้นแคคตัสนะคะ กระถางต้นแคคตัสนั้นเราจะต้องเลือกขนาดที่พอเหมาะกับต้นแคคตัสของเรา เดี๋ยวเราจะใช้ต้นอิรุสมุนะคะปลูก กระถางจะต้องไม่ใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปนะคะ อันดับแรกเราจะต้องนำกาบมะพร้าว ใส่ไปนิดนึงรองก้นกระถางค่ะ เพื่อไม่ให้ดินรั่วออก แล้วก็เป็นการที่เวลาเรารดน้ำ ดินจะได้ไม่ซึมออกจากก้นกระถางนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินแคคตัสที่ผสมไว้แล้วใส่เข้าไปเลย ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เต็มกระถางเลยพูนๆไปเลย อ่า ก็เกลี่ยออก ค่ะ ประมาณนี้เราก็ใส่ให้เต็มกระถาง เสร็จแล้ว เราจะใช้สตาร์เกิลจีนะคะ อ่า ใส่เข้าไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก สตาร์เกิลจีนะคะ เราใส่เพื่อป้องกันแมลงนะคะ ป้องกันเพลี้ยแป้ง เพราะว่าต้นแคคตัสของเราชอบจะมี มันจะชอบมีเพลี้ยแป้ง แล้วก็เพลี้ยหอยเยอะมากเลย ดังนั้นเราต้องใส่สตาร์เกิลจีเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสมอสโคดนะคะ สูตร สิบสาม สิบสาม หรือปุ๋ยละลายช้านั่นเอง ใส่ไปสักประมาณ ห้าหก เม็ดประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ เราก็จะใช้ ไม้เขี่ยผสมหน้าดินนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยมันกระจายทั่วๆดินค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำต้น แคคตัส ต้นนี้เอ่ออิลุสมุนะคะ ลงปลูกได้เลย แล้วก็ ใส่กดลงไปตรงหน้าดิน ไม่ต้องลึกมากนะคะ ประมาณสามมิลได้ ให้เขาพออยู่กับ หน้าดินค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตกแต่ง ด้วยหินสีนะคะ หินนี้เราจะนอกจากเราจะตกแต่งให้เพื่อเกิดความสวยงามแล้ว เราก็จะตกแต่งเพื่อให้มันช่วยพยุงต้นแคคตัสของเราไม่ให้ล้มนะคะ แล้วก็เวลาเรารดน้ำดินก็จะไม่กระเด็น กระเด็นออก จากกระถางค่ะ ก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลย หินเราจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ค่ะ นี่เราก็จะได้ต้นแคคตัสแล้วนะคะ หนึ่งต้น ประมาณนี้เลย การปลูกต้นแคคตัสง่ายๆนิดเดียวนะคะ แถมสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ครั้งต่อไปศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวจะมีกิจกรรมยามว่างที่ได้ทำร่วมกันกับคนในครอบครัวอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ